สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับอดิศรแฟมิลี่ครับ กับไลฟ์สดEP ที่2นะครับ เมื่อสักครู่เราเดินทางออกมาจากบ้านนะครับ ก็ไปเติมน้ำมันรถนะครับ แล้วก็เดินทางมานะครับ ตอนนี้เราข้ามเขานะครับภูผายนมาแล้วนะครับ กับหัวข้อใหม่ของเรานะฮะ สำหรับการไลฟ์สดนี้นะครับ ของช่องนุกกี้แฟมิลี่นะครับ by แอดอดิศรนะครับ นับถอยหลังยูทูบเบอร์บ้านกกอก สู่ บ้านวังเยี่ยมนะครับ นะ คงไม่มีใครปฏิเสธนะครับว่าตอนนี้ ยูทูบเบอร์สายลุงพลก็เริ่ม เตรียมการนะครับ ที่จะย้ายนะสำมะโนครัวนะครับ ไปหาจับจองพื้นที่นะครับที่บ้าน วังเยี่ยมนะครับ ไม่ว่าจะมีทุนทรัพย์มากน้อยนะครับ คนมีทุนทรัพย์ ก็ ไปหาจับจองพื้นที่กันนะครับ ใครมีทุนหน่อยก็ซื้อบ้านน็อกดาวน์มาลงเลยนะครับ ใครไม่มีก็ กางเต็นท์นอนนะครับ รอห้องน้ำเสร็จนะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันสู่หน้าฝนนะครับ การกางเต็นท์นอนกลาง พื้นที่โล่งนะครับ ไม่เหมาะกับการตั้งแคมป์เป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าฝนตกนะครับ ฝนจะตกตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ กลายเป็นความยากลำบากในการเคลื่อนย้ายนะครับ หรือการเข้าไป ในพื้นที่นะครับ ช่วงนี้อาจจะ แอดเองนะอดิศรเองก็คิดอยู่ถ้ามีทุนก็คง ไปหาจับจองเหมือนพี่ๆยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆนะครับ แต่ตอนนี้ทุนเรายังไม่มีนะครับ เราคงยังไปจับจองไม่ได้เหมือนพี่ๆเขา ทุนเราน้อยนะครับ เราไปไปมาๆเอานะครับนะ ไปไปมาๆเอา คุณเน่งสวัสดีนะครับนะ สวัสดีพี่เน่งด้วยนะครับ คุณสุกุลยาสวัสดีครับนะ ทุนเรายังน้อยอยู่เรายังจับจองพื้นที่ไม่ได้นะครับ ก็ไปไปมาๆเอานะสองแอดนะฮะ แต่ถ้าวันหนึ่งเดี๋ยวมีทุนทรัพย์นะ อาจจะต้องได้ไป เช่าพื้นที่นะครับ ถ้ามีทุนทรัพย์นะอาจจะได้ไปเช่าพื้นที่ บ้าน แถวๆนั้นอยู่นะครับ หรือไม่งั้นก็ เช่าโรงแรมรีสอร์ทนะครับเช่าเป็นเดือน ก็จะสะดวกแต่ก็เปลืองทุนนะฮะเปลืองทุนตัวเอง ใช้ทุนเยอะ ค่ารีสอร์ทโรงแรมก็อย่างน้อยก็คืนละ300 400 500นะ แต่ถ้าเช่าบ้านก็อาจจะถูกหน่อยนะครับ แต่ว่ารีสอร์ทโรงแรมมันจะมีข้อดีก็คือมันจะมี Wi-Fi นะครับ มี Wi-Fi ให้ใช้ แต่ถ้าเป็นเช่าบ้านเป็นหลังเนี่ย หายากที่จะมี Wi-Fi ในตัวนะ น่าจะหายาก มันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ เอาไว้เดี๋ยวเรามีทุนทรัพย์ก่อนนะฮะ ตัวนั้นเราก็คิดไว้อยู่นะครับก็คิดไว้อยู่ เมื่อ ถ้าเกิดวันหนึ่งเดี๋ยว ลุงเริ่มสร้างบ้านซอฟแอดก็หาโอกาสไปช่วยนะครับ ไปช่วยเท่าที่ช่วยได้นะแอดอดิศรก็ไปช่วย เล็กๆน้อยๆเท่าที่ช่วยได้แอดนุกกี้ก็ไปเป็นแม่ครัวนะครับไปช่วย เตรียมอาหารให้คนงานทานได้นะครับ ก็แบ่งงานกันนะฮะ วันไหนถ้าเรามีโอกาสได้ไปช่วยลุงนะครับกับป้านะครับ ตอนนี้เข้าสู่พื้นที่กกอกนะครับ ฝนตก พายุฝนนะครับเราอยู่บน ภูเขานะครับภูเขาที่กกอก ถ้าไม่มีถนนตัดผ่านที่นี่ก็น่าจะเป็นภูเขา ทั้งหมดนะ แต่นี่ก็เป็นถนนหลวงนะครับ ถนนหลวงตัดผ่าน แต่ก่อนก็เป็นถนนแดง เห็นชาวบ้านเล่าให้ฟังนะเป็นถนนแดง ฝนจะตกหรือร้อนปานใด ฉันก็เพียงตากายไป ก่อนเธอเดินหายไป ในผู้คนมากมาย ที่มีเธอข้างใน เธอยัง ฝนตกอย่างนี้ดี จะได้ไม่ต้องซัก ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้นะฮะ นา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  คุณเลียบยางตลาดคุณสุกัญญาสวัสดีครับเดี๋ยวต้องแอด สวัสดีทุกคนนะครับ เมื่อกี้เน็ตหมุนนะครับ วิ่งเข้ากลางบ้านนะ คอมเมนต์หาย คอมเมนต์หายครับ เกิดอะไรขึ้น พี่ๆคอมเมนต์หาย พอดีสลับซิมเพราะว่าถ้ามากกอกต้องใช้วันทูคอ นะครับ เมื่อกี้เราไลฟ์ใช้ทูมา ช่วงที่เน็ตหมุนก็คือสลับซิมนะฮะ เดี๋ยวลงขึ้นใหม่ตัวนี้